สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้สภาพอากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมียังไงบ้างค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ เมื่อเวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ น ค่ะ พายุเดเปรสชันนะคะ ที่ปกคลุมบริเวณนะคะชายฝั่งทางด้านตะวันตกของประเทศเมียนมาค่ะ ได้อ่อนกำลังลงแล้วนะคะ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ ส่วนลมค่ะจะเป็นลมใต้นะคะ ที่พัดปกคลุมนะคะ ภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาค่ะ ตกพบนะคะกลุ่มเมฆเล็กน้อยนะคะ อยู่บริเวณภาคใต้ค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตอนบนนะคะตกไม่พบกลุ่มฝนค่ะ อาจจะมีฝนเล็กน้อยนะคะ อยู่บริเวณทะเลอันดามันกับทะเลอ่าวไทยค่ะ ภาพเรดาร์สถิงฟ้าเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ตกพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จังหวัดอ่าแล้วก็บริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบห้าจุดสอง องศาเซลเซียส ที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ปริมาณน้ำฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางกระจายนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งค่ะ ฝนสูงสุดวัดได้ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ก็ยังคงมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ แล้วก็มีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ อยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยนะคะ ลมนะคะจะเป็นลมนะคะภาคลมใต้นะคะ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ไปเรามาดูคาดหมายสภาวะอากาศนะคะ ช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวตอนบนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ไปจนถึง ยี่สิบหก ค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเก้า จะมีฝนลดลงค่ะ อยู่ที่ร้อยละสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวตอนล่างนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองนะคะ อยู่ในที่ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบเก้า นะคะ ฝนก็จะลดลงเช่นกันค่ะ อยู่ที่ร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน